สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ แมนยูพร้อมเปย์ค่าเหนื่อยโกม็องส์ล่อใจย้ายร่วมทีม รายงานนี้มาจากบิลนะครับสื่อชื่อดังในเยอรมันระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมประเคนค่าเหนื่อยอีกเท่าตัวเพื่อล่อใจคลิงสลีย์โกม็องส์แนวรุกของไบเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีมในตลาดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยตามปีศาจแดงได้ติดต่อเอเย่นต์ส่วนตัวของโกม็องแล้วนะครับแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมให้ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ราว ห้า ล้านบาทต่อสัปดาห์นะครับไปเป็น สองแสนหกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือตีเป็นเงินไทย สิบจุดห้า ล้านบาทนะครับ ถ้าหากเจ้าตัวย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่อยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจบฤดูกาลนี้ โดยล่าสุดนะครับโกม็องทำงานได้อย่างโดดเด่นกับเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกหลังจากย้ายมาอยู่กับทีมถาวรเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ส่วนในซีซั่นนี้นะฮะผลงานส่วนตัวยิงไป หก ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบสี่ นัดในทุกรายการนะครับก็ตอบโจทย์เลยนะฮะคนนี้คิงส์ลีย์โกม็องนะฮะก็เป็นแนวรุกที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากจะได้นะครับเนื่องจากไปกับบอลได้ดีกระชากเลิกเลื้อยกินขาดกินเลี้ยงตัวได้อย่างสุดยอดโอ้ยมันก็เก่งแถวะอยากได้นะฮะโดยรับอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกแต่ว่าแมนยูเทหรือว่าเกทับไปเป็น สองแสนหกหมื่น ปอนด์แม่นผมผมก็ใหญ่ครับพ่อแม่พี่น้อง ตำแหน่งไหนพอสโคชี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสริมทัพแค่จุดเดียวก็มีลุ้นแชมป์เต็มตัวแล้ว พอสโคนะครับอดีตยอดมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุปีศาจแดงขอแค่เสริมทัพเพียงจุดเดียวก็จะเป็นทีมที่มีลุ้นแชมป์แบบจริงจังได้นั่นก็คือต้องได้กองหลังประเภทที่คุมเกมได้หมดจดมายืนคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์โดยมาว่าทั้งกองกลางและแดนหน้าในปัจจุบันมีคุณภาพที่ดีพอสมควรอยู่แล้ว พอสโคตำนานกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความคิดที่ว่าถ้าเกิดปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้กองหลังที่เก่งระดับคุมเกมรับได้หมดจดมาร่วมทีมแล้วแล้วก็พวกเขาก็จะสามารถก้าวไปเป็นทีมลุ้นแชมป์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแบบเต็มตัวได้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพิ่งเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดสามารถเอาชนะสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปได้สามประตูต่อหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนทำให้พวกเขากลับมาชนะในลีกได้อีกครั้งหลังจากก่อนหน้านี้เสมอมาสองเกมติดต่อกันแต่มันก็ถือว่าพวกเขาเสียประตูในลีกมาแล้วสามนัดติดต่อกันเช่นเดียวกันแถมยังเสียไปถึงห้าลูกด้วยท่านี้ปัจจุบันพอสโกทำหน้าที่เป็นกูรูของ บี ที Sport สื่อรายหนึ่งหลังจากจบเกมกับนิวคาสเซิลเขาก็บอกว่าผมคิดว่าณตอนนี้พวกเขาขาดแคลนเซนเตอร์แบ็กประเภทคุมเกมได้แบบหมดจดถ้าคุณลองย้อนไปดูบรรดาทีมที่เคยได้แชมป์ลีกแล้วแล้วก็คุณก็จะเห็นว่าทุกทีมต่างก็มีนักเตะแบบผู้นำหลายคนในตำแหน่งแผงหลังสี่คนจริงอยู่ว่าผมคิดว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์สามารถก้าวไปถึงจุดนั้นได้แต่ผมก็มองว่าพวกเขาต้องการใครสักคนหนึ่งที่ต้องคุมเกมได้หมดจดในตำแหน่งนั้นให้มันยืนจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ คนที่บงการเกมได้ดีสามารถเล่นงานกองหน้าคู่แข่งได้สามารถทำให้คนอื่นๆภายในทีมออกแรงอย่างหนักคนที่เป็นผู้นำได้ดีทั้งในและนอกสนามผมไม่คิดว่าพวกเขาอยู่ห่างจากการเป็นทีมลุ้นแชมป์แบบไร้สุดกู้หรอกนะในแง่ของเกมบุกนะครับผมมองว่าแผงกองกลางทำงานกันดีๆบอกว่าดูเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเขาเล่นได้ตามแบบแผนที่เราวางเอาไว้ส่วนเฟรชกับสกอตแม็กโทมิเน่ก็ทำได้ดีมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับแม็กโทมิเน่ดาวรุ่งเองก็ดูดีมีความอันตรายกรีนวูดกำลังมาถึงจุดที่พัฒนาฝีเท้าได้อย่างเต็มที่เขายังอายุน้อยก็จริง แต่ยิ่งได้ลงเล่นมากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งเห็นเขาถึงคุณภาพระดับมาสเตอร์ขึ้นมาจากตัวเขามากเท่านั้นเด็กคนนี้สามารถเป็นซูเปอร์สตาร์ได้เลยและคุณก็ยังมีนักเตะแบบแรดฟอร์ดกับมาร์ซิยาลอยู่ภายในทีมด้วยจริงอยู่ว่าเขามาร์ซิยาลกำลังมีปัญหาเรื่องความมั่นใจแต่เขามีความสามารถที่ดีเยี่ยม ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาก็ยังมีนักเตะประสบการณ์สูงแบบเอนิสันคาร์เมนี่อีกด้วยดาวรุ่งชุดนี้มีดีพอที่จะทำประตูได้มากมายนี่เรายังไม่ได้พูดถึงบูโน่ ฟาร์นันด์สด้วยซ้ำนะ พวกเขามีศักยภาพที่ดีพอที่จะทำประตูได้อยู่แล้วผมคิดว่าการมีเซนเตอร์ฮาล์ฟที่บงการเกมได้อย่างหมดจดนี่แหละและสั่งการได้ดีมันอาจจะทำให้ยูไนเต็ดก้าวไปอยู่ในระดับนั้นก็คือการเป็นทีมลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวได้เลย แฟนๆมีความคิดเห็นเหมือนกับพอลสโคหรือเปล่า โชว์ให้โชชาดูลินการ์ดปื้มฟอร์มซัดต่อเนื่องให้เวสต์แฮม ความสุขของผม เมสซี่ลินการ์ดนะครับดาวเตะตัวยืมของเวสต์แฮมยูไนเต็ดหน้าบานเป็นจานดาวเทียมหลังโชว์ของให้โลกได้เห็นกับการเล่นกับทัพเดอะแฮมเมอร์ว่าตัวเองฟอร์มยอดเยี่ยมแค่ไหนล่าสุดจากการสอยประตูให้กับทีมเฉือนชนะสเปอร์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเจสซี่ลินการ์ดนะครับมิดฟิลด์ชาวอังกฤษของเวสต์แฮมยูไนเต็ดปลื้มอกปลื้มใจหลังจากทำงานได้อย่างสุดยอดกับขุนค้อนเวสต์แฮมซึ่งล่าสุดซัดหนึ่งประตูให้กับทีมที่ชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ สองหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ โดยดาวเตะเลือดผู้ดีย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาเล่นแบบยืมตัวกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดและนักเตะก็ไม่ทำให้กุนซือเดวิดมอยต้องผิดหวังเมื่อโชว์ฟอร์มได้เดซซาร์ตีล่าสุดซัดหนึ่งประตูในเกมเปิดลอนดอนสเตเดียมเฉือนสเปอร์ส่งผลให้ต้นสังกัดชั่วคราวของเขาทำอันดับขึ้นไปรั้งท็อปโฟร์ได้สำเร็จ ลินการ์ดตอนนี้ซัดไปแล้วสามประตูจากการลงสนามสี่นัดให้กับเดอะแฮมเมอร์เปิดใจว่ามันเป็นชัยชนะที่สุดยอดมากๆทุกคนทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมแถมวันนี้โชคยังเข้าข้างเราด้วยการรักษาความกระตือรือร้นเหมือนเดิมในครึ่งหลังเป็นสิ่งสำคัญในแมตช์นี้ เรารู้ว่ามันคงจะมีการเปลี่ยนแปลงในครึ่งหลังซึ่งเราพยายามสู้ร่วมกันเป็นทีมและทำงานหนักเพื่อคว้าสามคะแนนมันยอดเยี่ยมมากๆทุกคนสนับสนุนผมผมปรับตัวได้อย่างรวดเร็วผมลงสนามในแต่ละเกมด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มและมีความสุขกับการได้เล่นฟุตบอลของผมนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆลินการ์ดระบุทิ้งท้าย ก็ฝากไปถึงโอเลกุนนาโซชาด้วยนะจ๊ะ ติดอยู่อย่างเดียวแชมป์โลกชี้สาเหตุที่ทำให้แรดฟอร์ดยังไม่ใช่ยอดดาวยิง ฟองระเบิมนะครับอดีตกองหลังของเชลซีเชื่อว่าการจบสกอร์ของมาคัสแรดฟอร์ดดาวยิงของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมรองจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกนั้นยังต้องปรับปรุงอีกมากตามการรายงานจาก อี เอส พี เอ็น เซนเตอร์แบ็กชุดแชมป์โลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ยกตัวอย่างกรณีของคาริมเบนซิม่าที่สามารถยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็นดาวยิงระดับโลกได้เพราะได้รับคำแนะนำการจบสกอร์จากโชเซ่ มูรินโญ่ซึ่งเป็นเฮดโค้ชของเรอัลมาดริดในเวลานั้น สิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงมาคัสแรชฟอร์ดก็คือเขาเป็นผู้เล่นที่น่าทึ่งผมไม่อยากจะต้องเจอกับกองหน้าแบบนี้เพราะพวกเขามีความเร็วและมีเทคนิคที่ยอดเยี่ยมเหลือเชื่อ มีเพียงเรื่องเดียวก็คือเขายังไม่ใช่นักฆ่าผมจำได้ว่าโชเซ่ มูรินโญ่พูดกับเบนเซม่าถึงเรื่องนี้ผมเชื่อว่าเพราะเขามีทุกอย่างที่จะทำให้กลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกเขาเข้าใกล้ระดับนั้นมากเขาสามารถยิงประตูได้ผมแน่ใจว่าเขาจะยิงได้ถึงสองเท่าเลยทีเดียวฟองเลเบิร์กกล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ แฟนๆนะครับชอบไหมนะฮะสำหรับคิงส์ลีย์โกม็องนะฮะถ้าหากว่าโอ้โห สองแสนหกหมื่น ปอนด์นะครับเพิ่มให้เป็นเท่าตัวขนาดนี้นะฮะก็มีโอกาสเป็นไปได้ส่วนค่าตัวนั้นไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกนั้นจะขายหรือไม่ก็ต้องติดตามชมกันต่อไปนะฮะโอ้โหก็รอนะครับว่าจะดำเนินการอย่างไรสำหรับตลาดในช่วงหน้าร้อนนี้นะฮะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแฟนบอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพเช่นเคยนะครับและกลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ